茜さす君が消し言葉雨粒風吹きて空へと散った。過ぎ去りしくらやしぐれの雨まなやがて海となる。世界に映し出された想いは心を染め上げ、絆を共に描いた赤実を胸に宿して歌え咲き誇れことほぎの花。
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับสมาคมนิยมหนุ่ม สองD นะคะ วันนี้เรามาที่เกมภาษาญี่ปุ่นที่เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า Akane Sasu Sekai de Kimi to Utau ค่ะ จากภาพนะ ถ้าหลายคนเคยเล่นเกมจีบหนุ่มยูเมะร้อยจะรู้สึกว่าภาพอิลลัสคุ้นเคยนะคะ เพราะว่าของเกมนี้ก็ผู้สร้างเดียวกับยูเมะร้อยค่ะ ระบบเกมก็จะคล้ายๆกันแต่ธีมของเกมน่ะจะเปลี่ยนจากพวกเจ้าชายต่างๆที่เป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมาเป็นตัวละครในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น อ่า พวกนักรบนักเขียนหรือตัวละครอะไรที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมาอยู่ในเกมนี้กัน อ่า โดยที่ตัวละครเนี่ยจะแบ่งเป็นเจ็ดแคว้น เป็นดินแดนต่างมิติที่เป็นโลกคู่ขนานกันนะคะ คือแม้กระทั่งอยู่กันคนละยุคสมัยแต่ว่าเจ็ดแคว้นเนี่ยก็จะมาอยู่ในยุคเดียวกันของเกมนี้ แคว้นที่ว่าก็จะมีของยุคบาคุมัตสึหรือจะเป็นพวกบาคุมัตสึนี่ก็จะเป็นพวกยุคสมัยชินเซนกุมิอะไรพวกนี้นะคะ ยุคเซงโงคุ อ่า ยุคเอโดะ เมจิ อาสุกะ แล้วก็เฮอัน แล้วก็มีอีกที่เป็นแคว้นที่ประหลาดหน่อยก็จะเป็นเหล่าเทพปกรณ์นำของญี่ปุ่น อ่า น่าจะเป็นแคว้นเดียวที่เป็นตัวละครที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์เนาะ แปลว่าถ้าฟังดูเจ็ดแคว้นเนี่ยและตัวละครแต่ละแคว้นก็มีเป็นสิบ ฉะนั้นตัวละครหนุ่มๆเนี่ยมีไม่แพ้ยูเมะร้อยเลยค่ะ คือในอนาคตคิดว่าคงมีเป็นร้อยเหมือนกัน แต่ตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นหน้าจอหลักของเกมนะคะ จะคล้ายๆกับยูเมะร้อยเวลาเราเข้ามาเราก็จะเจอตัวละครที่เราจัดทีมไว้มาสับเปลี่ยนยืนอยู่ แต่ลักษณะการวางเมนูอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะคะ ถ้าเข้ามาเราเจอกล่องของขวัญเรากดรับก่อนเลย ได้อะไรมา กดรับหมดเลย แอดอาจจะแนะนำโดยเทียบกับยูเมะร้อยนะคะ ใครที่ไม่เคยได้เล่นยูเมะร้อยก็อาจจะงงๆนิดนึง แต่จะพยายามอธิบายให้เคลียร์ค่ะ
人間というものは汚らわしい。
เรามาดูที่เมนู คือลักษณะเกมนี้ก็เป็นเกมที่หมุนกาชาเอาตัวละครหนุ่มๆ มาลงดันเจี้ยนเพื่อเพิ่มเลเวลตัวละคร ปลดล็อกเนื้อเรื่องแล้วก็ภาพ ซี จี ค่ะ โดยที่ตัวละครก็สามารถจุติเป็นสองสายสุริยันจันทราคล้ายๆกับยูเมะร้อยอ่า งั้นเราจะเริ่มจากอะไรกันก่อนดี อ่า เราเริ่มจากกาชานี่แหละ เราไปดูกาชาก่อน แอดอาจจะไม่พูดถึงตัวละครนะ เพราะว่ามันเป็นชื่อคันจิและแอดก็จะมึนๆงงๆว่าเออ ใครเป็นใคร อันนี้ก็จะเป็นกาชาตัวละครสามถึงสามถึงห้าดาว เหมือนของยูเมะร้อย และนี่ก็จะเป็นกาชากาชาเพื่อนที่ใช้มากะทามะไขก็จะได้ตัวละคร หนึ่งถึงสาม ดาว แล้วก็จะได้กระต่าย กระต่ายก็คล้ายๆแมวของยูเมะร้อยค่ะ คือเอาไว้อัพเลเวลให้ตัวละครให้ตรงสี เกมนี้ตัวละครก็จะมีห้าสี เรามาดูการหมุนกาชา ใช้ลูกแก้วค่ะ ลูกแก้วสีรุ้ง ทางซ้ายสุดเนี่ย ใช้ลูกแก้วหมุนห้าลูกหนึ่งวันได้หนึ่งครั้ง แต่ลูกแก้วเนี่ยต้องเป็นลูกแก้วเติมแคสนะคะ ถึงจะใช้ได้ ส่วนลูกแก้วธรรมดาเนี่ย ใช้หมุนครั้งละสิบห้าอัน หรือถ้าหมุนหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้เพิ่มอีกอันนึงเป็นสิบเอ็ดรอบ แต่ด้วยความที่แอร์ก็มีกาชาพอหมุนแค่สี่ครั้งเนาะ เราลองกดดู ก่อนจะกดดูเราไปดูดีกว่าว่ามีผู้ชายคนไหนจะออกมาบ้าง รู้สึกคนนี้จะเป็นโอดาโนบุนางะหรือเปล่า อืม ยามาโตะ ทาเครุเขาเป็นใครกันล่ะ อืม อ่า อันนี้รู้สึกจะเป็นนักเขียน น่าจะเป็นยุคหลังๆแล้วเฮอันหรือเปล่าวะ สี่ดาว แต่ตัวละครมีมีมากกว่าที่เห็นในนี้นะคะ เพราะแอดเคยได้สี่ดาวที่ที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์นี้ อืม นั่นแหละ มันก็มาลองไขกันดู ค่ะหน้าจอไข่ก็จะเป็นแบบนี้นะ กดเข้าไป น่าจะสามดาวเปล่า จะจะดูได้หนุ่มแว่น จะดูออกว่าสามหรือห้าดาวก็ดูจากแสงตอนที่อธิษฐานนั่นแหละค่ะ นี่น่าจะเป็นนักเขียน น่าจะเป็นยุคหลังๆนะ ตัวละครเขาก็จะมี skill leader กับ skill กดใช้เหมือนของยูเมะร้อยค่ะ แล้วก็จะมีธาตุของเขามีค่าคอร์สค่าพลังอะไรคล้ายกันเลยค่ะ แอดกดที่ดูสี่ครั้งเลยเนาะ จะได้ดูดวงแอด ว่ามันจะมีโอกาสได้ห้าดาวอีกไหม แอดเคยได้มาแล้วอันหนึ่ง สีทองนี้สี่ดาว ถ้าห้าดาวจะเป็นสีรุ้ง เดี๋ยวถามแอดนะว่าใคร พอเป็นชื่อคันจิแอดก็กราบละค่ะ ยิ่งไม่ค่อยรู้ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น แต่ว่าเดี๋ยวจะมีแอดจะแปะลิงก์ของกลุ่มคนเล่นในไทยไว้นะคะ ในกลุ่มนั้นจะมีลิงก์ตัวละครทั้งหมด ข้อมูลตัวละครทั้งเจ็ดอาณาจักร เอาไว้คนไหนเล่นก็สามารถไปเทียบได้เนาะ เข้ากดเข้ากลุ่มได้เลย อย่างน้อยก็ได้สี่ดาวอีกคนละ อ่าเหลืออีกสองครั้ง นี้น่าจะสามดาวใช่ไหมเมื่อกี้ อยากให้เห็นสีรุ้งตอนห้าดาวจังเลยอ่ะ แต่แอดคงไม่ได้ดวงดีขนาดนั้น อ่ารอบสุดท้ายแล้ว เท่าที่มีลูกแก้วตอนนี้ ไอ้รุ้งรุ้งรุ้งเนี่ยสีรุ้งจะเป็นอย่างเงี้ย โอ้
会いたいと思ってたところだったんだ。
ว้าวยามาโตะค่ะ โอเคเลย อืม อ่า วิตาย เนี่ยบอกตรงๆนะ เวลามาอัดคลิปเล่นอย่างเงี้ยมักจะดวงดี อ่า งั้นเรามาดูเป็น friend coin ดีกว่า มีอยู่แค่พันเดียวยังไม่ถึง สองพัน ก็ลองกดเล่นให้ดู เท่าที่มีละกัน อันนี้ก็จะคล้ายๆกับเฟนคอยในยูเมะร้อยนะ ก็ ในมากะทามะอันนี้มันก็จะหาได้จากพวกด่านทั่วไป drop เป็นของรางวัลเป็นอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะหาได้ง่ายกว่าลูกแก้ว อ่า พวกหินสีพวกนี้ไว้สำหรับจุติค่ะ พวกเกมนี้จะไม่ได้มีพวกนางฟ้าอะไรไว้สำหรับจุติ แต่จะเป็นพวกหินสีตามสีของเขา จะให้ดูผู้ชายสองดาวหนึ่งดาว แต่ไม่เห็นสักที ก็จะมีเป็นมีหยาสุริยันหยาจันทราคล้ายๆกันด้วย แต่อาจจะใช้ชื่ออื่นนะคะ เผอิญแอดก็เรียกตามชื่อของแอด ตามยูเมะร้อยไป นี่ ไทยคุณลุงกี่ดาวอ่ะ สองดาว อ่ะ งั้นกดที่ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ทำอย่างอื่น อ่า กลับมาที่หน้าโฮมก่อน เมื่อกี้ของของที่เราได้จากการที่ หมุนกาชาแล้วได้เป็นของเพิ่มมาต้องมากดรับนะ มันจะไม่ได้เข้าตัวอัตโนมัติ กดรับได้ อ๋อ อัน อัน อันนี้เผอิญตัวละครแอดเต็ม เพราะว่าพวกกระต่ายมันก็จะไปเบียดที่ตัวละครเหมือนกัน อ่า งั้นมาที่เมนูจัดการเจ้าชาย เอ้ย เรียกเจ้าชายซะงั้นอ่ะ เออ จัดการหนุ่มๆ อืม เมนูนี้ แต่ก็อยากเรียกเจ้าชายเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เวลาเราเรียงหนุ่มๆนะ เราสามารถขยับกดค้างแล้วก็เลื่อนมาข้างหน้า แบบนี้ได้ อ่า รู้สึกเป็นลูกเล่นที่แบบชอบอ่ะ เปิดเราต้องการส่องใครชัดๆ ก็ขยับเขาเข้ามา ขยับเขาออกไป อ่า ก็จะมี ให้ดู สามสิบทับสามสิบ แล้วเธอ ขายไหม ขายไหม ก็ไม่อ่ะ เก็บไว้ก่อน อันนี้รู้สึกเมนู ซ้าย อันนี้จะเป็นจัดทีม แล้วก็ จริงๆอยากยัดสี่ดาวไปเพิ่มนะ แต่ว่าค่อนข้างลำบากตอนนี้ เพราะว่าคอส คอสไม่พอ อ่า เราสามารถคลิกเปลี่ยนได้ เนี่ย คอสไม่พอมันก็จะบอก อืม เวลาเอาออกกดนี้ ชอบน้อง น้องอีกา ถ้าเอาสี่ดาวไปแทนก็จะใส่น้องเขาไม่ได้ เอาห้าดาวไปแทนอีกต่างหาก ไหวไหมเนี่ย Crossover เอาสี่ดาวเข้าไปแทน ได้แค่นี้ อ่า อ้าว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
鍛錬する男子と
อัพเลเวลค่ะ
その相手を選んでくれ。
เดี๋ยวเมื่อกี้เราได้น้องแกะมา น้องแกะสีนี้ กำลังดูว่าตัวไหน อัพอะไรดี ให้ลุงแกกินสีที่ตรงกับของแกไปก่อน ก็เลือกกระต่ายที่ตรงกับสี อ่า อ่านทีหลังเนาะ มันจะมีให้อ่านในเรื่องเราอ่านทีหลัง นี่ อันนี้เขาสีเหลืองก็เลือกกระต่ายเหลือง เห็นไหมเนี่ย อยากอัพคนนี้ก่อนอะ คนนี้ก่อนละกัน อ่า
あなたの力で私は強くなった。感謝ですね。
อ่านทีหลัง อ่า นอกเหนือจากที่อัพเลเวลจากการกินกระต่ายแล้ว เอาตัวละครเข้าฉากก็จะอัพเลเวลเหมือนกัน สีแดง แต่ก็จะอาจจะอัพได้น้อยหรือได้ช้ากว่ามานั่งกินกระต่ายแบบนี้เนาะ
あんたのおかげで強くなれたみたい。ありがとう。
คนนี้ได้จากอีเวนต์ค่ะ เดี๋ยวพาไปให้ดูทีหลังเนาะ อ่า โอเค เราก็มาที่เมนูสุดท้ายในหน้าจอของหนุ่มๆ
歌うんだ。
อืม ให้ดูของคนไหนดี อืม อ่า คนนี้ก็ได้ อืม แล้วก็จะแบ่งเป็นคล้ายๆสุริยันจันทราเหมือนกัน อ่า อืม แต่อันนี้เนื่องจาก เลเวลยังไม่ ไม่ถึงตามสเต็ป เขาก็เลยมีให้ดูแค่นี้ ว่าของที่ต้องใช้ในการจุติ แล้วก็ การถามตอบก็มีผลต่อการเลือกสายว่าไปซ้ายหรือขวา คล้ายๆกับยูเมะร้อย เราไปดูตัวละครที่เราอัพเลเวลไว้บ้างดีกว่า จะได้ดูสะดวกกว่า อ่ะ ดูของตานี่ นี่ อ๋อ อ๋อ ถ้าหน้าจอจุติมันจะเห็นได้แค่นี้ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าจออ่านเนื้อเรื่องเนาะ แอดมึนเมาไปหน่อย อ่ะ มันจะมีของที่สำหรับจุติ แล้วก็มีสายให้ดู ภาพ ก็ ก็ดูภาพรู้เรื่อง สปอยรู้เรื่องกว่าของยูเมะร้อยอ่ะ เพราะเห็น เห็นชัดเจนกว่านะ ว่าหน้าตาตัวละครเป็นยังไง แต่ไม่เห็นทั้งตัวเนาะ อืม อ่า อันนี้มาทางนี้สิบเจ็ดแล้ว เพราะว่าแอดอ่านเนื้อเรื่องไปบ้างแล้ว อืม อ่า เราก็จัดผู้ชายเข้าปาร์ตี้เรียบร้อย อ่า สำรวจ เหลืออยู่สามคน เพราะว่าพอเลือกตัวสูงๆค่าคอร์สมันก็เยอะ อ่ะ เรากลับไป มาที่หน้าจอนี้ ของเดี๋ยวค่อยกดรับเนาะ มันจะมีเป็นเมนูห้าอัน เมนูตรงที่เป็นรูปจอกที่มีอัศเจรีเครื่องหมายตกใจอยู่เนี่ย จะเป็นงานเลี้ยง
みんなでお祝いだ。
คล้ายๆกับงานเลี้ยงของร้อยยูเมะร้อยนะคะ ก็คือมีใครได้ผู้ชายมาใหม่ เราก็สามารถไปกดได้ เราก็จะได้มากะทามะมา ไปอวยพรให้ของสามดาวก็จะได้ยี่สิบชิ้น อ่า อันนี้สี่ดาวก็จะได้ร้อยชิ้น อืม แล้วก็มาห้าดาวสิ ว่าห้าดาวจะได้สามร้อยชิ้น เพื่อนแอดมีใครได้ห้าดาวอย่างตอนนี้ นี่ อ่า สองร้อยชิ้นสิ เออ โอเค แล้วก็สามารถดูของเราได้ด้วย อืม นี่เป็นจอกน้ำชานะ ส่วนทางด้านนี้ที่เหมือนเป็นมีร่มเนี่ย จะเป็นกิล เนื่องจากแอดยังไม่ได้สร้าง เวลากดเข้าไปเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย คนอาจจะงงนิดนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวยังไงรายละเอียดนะ สามารถเข้าไปดูในกลุ่มคนเล่นได้เนาะ ว่ามันต้องทำยังไงบ้างในการเข้ากิล ในการสร้างกิล อ่า เข้าไป
争いのない世界。
ส่วนเมนูรูปหนังสือ ก็จะเป็น
物語を選んでくれ。
ผู้ชายที่เรามีเราสามารถเข้ามาอ่านในนี้ได้ เดี๋ยวดูของแต่นี่ เนี่ยค่ะ เห็นอ่านไปปลดอ่านไปถึงเลเวลนี้แล้ว สามารถเข้ามาอ่านซ้ำได้ที่นี่ ส่วนส่วนอันขวาอันนี้จะเป็น เรียกว่าเป็น quest เบื้องต้น ซึ่งถ้าทำครบแล้วเนี่ยก็จะได้ผู้ชายสี่ดาวคนนี้ค่ะ ตอนนี้ quest แอดทำหมดแล้วเหลือแค่ login สองวัน ก็คือวันนี้ที่แอดเล่นเป็นวันแรก พรุ่งนี้เป็นวันที่สอง ก็จะทำ quest ครบหมดก็จะได้ผู้ชายสี่ดาวคนนี้ ส่วนเนื้อหาว่าต้องทำอะไรบ้างมีคนแปลไว้ให้แล้วในกลุ่มเหมือนกันค่ะ ก็ต้องไปดูในกลุ่มอย่างเดียวสำหรับคนที่อยากเล่นจริงๆ มาที่เมนูตรงกลางใช่แล้วค่ะเมนูตรงกลางคือ เมนูเข้าดันเจี้ยน หน้าจอต่อสู้นี่ก็ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นเจ็ดอยู่เจ็ดเกาะก็คือ เจ็ดอาณาจักรน่าจะมีแปดเลยด้วยซ้ำนะเนี่ย โดยที่เราก็จะเล่นไล่ตามบทมาเรื่อยๆเปิดอาณาจักรต่างๆไป จะมีในแต่ละ อันที่เข้าไปก็จะมี quest หลัก กับ quest free quest quest หลักนี่คือเล่นครั้งเดียวแล้วหายไปเลย ส่วน free quest นี่เล่นได้เรื่อยๆค่ะ quest หลักก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักของเกมนะคะ อันนี้คืออาณาจักรแรกอันที่แอดเข้าไปเมื่อกี้ ส่วนนี้คืออาณาจักรสองหลังจากที่จบอาณาจักรแรกแล้ว จะกดให้ดูฉากต่อสู้ เข้ามาแล้วเขาก็ให้เราเลือก ผู้ชายที่เราจะ เอามาช่วยเรา ก็คือเลือกมาจากกลุ่มเพื่อนนี่แหละค่ะ มันเซนซิทีฟจังเลยอ่ะ แค่กดเลื่อนก็ติดแล้วอ่ะ แล้วเราควรกดเลื่อนจากตรงตรงอื่น คนนี้แหละมาช่วย อืม อ่ะพอเรากดไปแล้วหนุ่มๆก็จะกลายเป็นจิบิ วิ่งออกไปพร้อมสู้ อ่า ส่วนนี้คือ พัซเซิลฉากต่อสู้ค่ะ จะเป็นลักษณะเรียงลูกแก้วสีที่ตรงกันให้ได้สามอันขึ้นไป โดยใช้วิธีขยับ จะไม่มีเวลานะคะ แต่จะมีระบุว่าขยับได้กี่ครั้ง ที่เห็นเลขสามอยู่ตรงเหนือดอกไม้เนี่ยก็คือขยับได้สามครั้ง เท่าที่เล่นมายังเห็นว่าขยับได้สามครั้งหมดเลยนะ ยังไม่เห็นจำนวนอื่น อ่า พอครบสามครั้งแล้วตัวละครเราก็จะโจมตี monster ทางด้านซ้าย อืม
まだまだ行きますよ。
よし、いいぞ。
ดูเหมือนจะเล่นง่ายแต่มีคนบอกว่าด่านหลังๆเล่นยากนะ คือมันง่ายตรงที่มันไม่จำกัดเวลาเนี่ย แต่มัน มันคำนวณยากนะว่า อะไรจะตกลงมาเป็นอันดับต่อไปอะไรอย่างนั้นน่ะ เพื่อที่จะให้มันเรียงกันน่ะ
よし、いいぞ。
เขาเลยไม่ไม่จำกัดเวลามั้งให้เวลาคิด
おいお前ら、
อ่า บอสของด่าน
後ろから続きます。
อ่า ก็จะมีเป็นกลีบดอกไม้อธิษฐานตกลงมา เราก็ต้องพยายามเลื่อนมาที่ล่างสุด อ่า ก็ skill ของบอสทำให้มันมีพื้นที่ที่มันเลื่อนไม่ได้ ปล่อยไปก่อน อ่า ดอกไม้อธิษฐานเลื่อนไปสุดแล้ว
私も見習わなくてはいけませんね。助かった。よし、いいぞ。
อ่า ช่วง fever ค่ะ ช่วงนี้ระวังการกระตุกหน่อยเนาะ แอดกลัวมันกระตุกเพราะว่าอัดคลิปอยู่ด้วย ก็เลยกดช้าหน่อย อ่า ยังเหลือกันหมุนอีกครั้งหนึ่ง
よくやったな。あとは任せろ。ありがとう。
อืม สังเกตมันจะมีอันที่มีหัวใจนะคะ ถ้าขยับชิ้นอันที่มีหัวใจ มันจะเป็นการเติมเลือดให้ อ่า ไม่ทันได้กดใช้ skill เลยเนี่ย มีตัวละครที่เด้งคำว่า skill ขึ้นมาแล้ว เวลากดใช้ skill ก็กดที่ตัวละครเลยค่ะ
じゃねえか。
อืม อ่า dungeon ก็จะเป็นรูปแบบนั้นค่ะ ก็สำหรับแผนที่ก็จะปลดล็อกเข้าไปเรื่อยๆ อันนี้แอดเล่นให้ดูเฉยๆก่อนนะ นี่ อ่า สุดท้ายก็จะมีแจกลูกแก้วรุ้ง อ่า มาดูที่ อีเวนต์ ผมอีเวนต์เด้งตลอด มันจะมี ตอนนี้จะมีอีเวนต์ นี่อีเวนต์ประจำวันที่แจกหินสีของธาตุต่างๆสำหรับในการ ในการจุติ แล้วก็มีพวก อีเวนต์ อันนี้อีเวนต์ drop กระต่าย อ่า นี่อีเวนต์แจกผู้ชายสี่ดาว นะคะ กดเลื่อนลงมาจะเป็นอีเวนต์ drop เล่นได้ สิบแปด วันเลย ไม่ต้องห่วง อยากจะเอามาจุติกี่รอบก็ตาม ตามสบาย สามารถเข้ามาดูอีเวนต์ได้ที่เมนูนั้นนะคะ
夜更かしは体に
เข้าไปกดรับของหน่อย
贈り物が届いてるぞ。
หนึ่ง นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเมนู อันนี้ก็จะเป็นเมนูอ่านต่างๆเหรอ อืม ย้อนกลับไปกันก่อน ข้อมูลผู้ชายทั้งหมดที่มี ตัวที่เป็นสีจางๆ แปลว่าเรายังไม่มีตัวที่สีมันสดกว่า แปลว่าเรามีแล้ว ตอนนี้มีผู้ชายอยู่ทั้งหมดเท่านี้ ที่เหลือรอการอัปเดตเข้ามานะคะ อืม อันนี้น่าจะรวมภาพ ซี จี ไม่สปอยเนาะ เห็นแค่นั้นก็สปอยแล้วแอดขอโทษ ค่ะ แล้วก็มีเมนูสุดท้าย ก็จะเป็นเมนู เมนูเพื่อน คือหน้าจอหลักมันจะมีเมนูที่เป็นมาอวยพรเพื่อนได้ ได้ผู้ชายกัน แต่ว่าเมนูของเพื่อนเนี่ยต้องมาดูในระบบอันนี้
俺たちの友達だぜ。
ก็จะมีคนขอเป็นเพื่อนเข้ามา กดรับได้ แต่รู้สึกจะเต็มแล้วฮะ เพราะว่าอันนี้ได้สิบสามคน อันนี้ก็จะเป็นเมนูไอเทม คือมันจะเป็นไอเทมทั้งหมดในเกม แต่ว่าเราได้กี่ชิ้น แล้วมันก็จะระบุ อันไหนที่ยังไม่ได้ก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็มีเซี่ยว เซี่ยวจันทร์ อ๋อ เซี่ยวจันทร์ แอดลืมแนะนำว่าเซี่ยวจันทร์ คล้ายๆกับของยูเมะร้อยก็คือเอาไปแลกได้ อันนี้ก็จะเป็นพวก
俺に任せろ。
ปรับระบบต่างๆ แล้วก็ ข้อมูลตัวละคร อย่าลืมมาตั้ง วันเกิดเดือนปีเกิดเอ้ยวันเกิดเดือนเกิดนะ ก็เป็นเมนูพวกโอนย้ายเมนูอะไรทั้งหลายที่เหลือนะคะ กลับมาโฮมก่อน
争いのない世界を目指すため、私は戦います。
ก็จะกลับไปที่กาชาอีกทีพาไปดูเซี่ยวแหวนเมื่อกี้พา เรียกว่าเซี่ยวแหวน <laughs> ต้องบอกว่าเซี่ยวจันทราเนาะเพราะเมื่อกี้พาไปดู พาไปดูแค่กาชาสองอัน คือกากาชาลูกแก้วรุ้งกับกาชา มากะทามะที่เป็นที่เป็นเหมือนเฟรนคอย ต้องดูเมนูด้านบนค่ะนี่จะมีแลกเซี่ยวจันอยู่ ตอนนี้แลกคนนี้ได้ค่ะหกร้อย แล้วก็ ผ่านบทแรกมาแล้วเราก็มาแลกหนุ่มคนนี้ได้อีกร้อยหนึ่ง แต่ตอนนี้แอปเพิ่งมีแค่เท่าไหร่วะยี่สิบเอ็ดโอ้ชีวิต นอกเหนือจากแลกผู้ชายแล้วนี่ค่ะแลก ticket กาชาได้นะแล้วก็แลกเหล่ากระต่ายได้ แลกหยาสุริยันจันทราได้นะ แอดเรียกตามยูเมะร้อยอีกแล้วแหละ แล้วก็ อันสุดท้ายก็จะเป็นไข่ของ ก็ พูดง่ายๆว่าเปนั่นแหละค่ะ เพิ่มลูกแก้วเพิ่ม เติมพลังงานขยายช่องเก็บผู้ชาย ขยายช่องเก็บไอเทมอะไรทั้งหลาย นะคะ
争いのない世界を目指すため、
โดยรวมแล้วเกมก็
私は戦います。
สนุกในอีกรูปแบบหนึ่งนะถ้าพูดถึงว่าของยูเมะร้อยเป็นแฟนตาซีแบบโทนฝรั่งฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นแฟนตาซีธีมญี่ปุ่นจ๋าที่มี ตัวละครมาจากบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในอดีตผสมกับตัวละครที่เป็นพวก พูดพวกเทพปกรณ์นำอะไรของฝั่งญี่ปุ่นเขาหลายยุคหลายสมัยกันด้วยเพราะใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะชอบเกมนี้เพราะจะมีตัวละครที่ เคยมีตัวตนอยู่จริงแล้วก็หน้าตาดีๆถูกอกถูกใจเยอะแยะมากมาย ใครอยากเล่นก็มีข้อมูลวิธีการเล่นแล้วก็เข้ากลุ่มคนเล่นคนไทยกันได้นะคะมีอะไรจะได้สอบถามกันได้เนาะงั้นก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ